คลิปนี้อยู่กับ iQOO Z9x นะครับ มาเล่น ROV ให้ดูนะ ช่วงนี้เนี่ยก็ใกล้ลดราคาแล้วนะ ก็ราคาที่ลดเนี่ยเหลืออยู่ประมาณสัก 6,000 กลางๆ 6,500 7,000 เนี่ยสำหรับ iQOO Z9x นะ ได้ Snapdragon 6 Gen 1 นะครับ ดีมากๆเลยตัวนี้ดู Setting นะครับเนี่ย 6 Gen 1 นะครับ เราสามารถเปิดสุดได้อย่างนี้เลยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็ได้อัดหน้าจอเป็นแบบ 60 เฟรมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรง FPS เราก็เปิดได้สุดเลยมาเดี๋ยวลองเล่นดูนะว่า Feeling เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับในการเล่นเรื่องของการทัชต่างๆนะครับ แล้วก็ในเกมเนี่ยเราสามารถเปิด monster นะครับนี่ให้มันแรงๆมาครับเข้าเกมเป็นที่เรียบร้อยนะ
I must carry on my ancestors' legacy.
นี่ครับดูดิเข้าเกมมานี่มันลื่นๆเลยนะเนี่ย6 Gen 1 นะครับทุกคนในเรทราคา 6,500 เนี่ยผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วแหละเนี่ยดูดิโอ้โหนิ่งๆอ่ะได้ลำโพงคู่ด้วยนะครับนี่เป็นลำโพงคู่นะทุกคนตัวนี้
Sometimes life is difficult.
ไม่ใช่ลำโพงเดี่ยวนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงกำลังเสริมนี่ไงเป็นไงโคตรโหดโคตรตึงเฮ้ยมาเยอะเกินกำลังเสริมมีไหมถ้ามีก็มาเนี่ยนี่ตายมาดิอุ้ยกำลังเสริมมาเป็นไงทุกคนดูดิลื่นๆเลยนะ60 เฟรมแช่เลยนะครับผมว่าถ้าใครอยากเอาไปเล่น ROV เนี่ยจัดได้เลยนะเพราะว่าเป็น
Ning Changhoren Irin.
ราคาที่แบบโอเคเลยนะอันนี้คืออัดหน้าจอไปด้วยนะ ครับใครไม่อัดหน้าจอก็
But right now, I need it to feed my family.
เล่นได้ลื่นกว่านี้อีกนะโอ้มาเยอะเกินมาแก้แค้นหรือเปล่าเนี่ยโอ้แรงแรงแรง
ของเราถูกโจมตี
โอ้โดนละเยอะอยู่เยอะอยู่โอ้ยโอ้ยนี่ไงเข้าบ้านเฮ้ยโดนอีกแล้วเดี๋ยวเราจะลองเล่นสักครึ่งชั่วโมงดูนะครับมาดูกันนะว่ามันจะเป็นยังไงนะโอ้เข้าผิดอีกแล้วมาเดี๋ยวผมวัดความร้อนให้ดูนะเนี่ย44นะครับ
An argument.
ไม่ไหวแล้วกลับบ้านดีกว่าแล้วก็เรื่องของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ยให้มา 6,000 มิลลิแอมป์นะครับใช้งานได้แบบยาวๆเลยนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมือถือในเรทราคานี้นะครับจะได้แบตสัก 5,000 นะตัวนี้ได้แบต 6,000 นะครับสามารถเล่นได้แบบยาวๆเลยนะครับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้มีประกัน 2 ปีอีกนะโคตรยาวนะครับใช้งานได้แบบหายห่วงนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Sometimes life is difficult.
เนี่ยโอ้ย ได้ปะไม่ได้ ให้ออกไม่ได้เอาออกได้เฉยไปแล้ว โอ้อยู่ไม่ได้โอ้ย จริงดิ มาดิ โอ้มาดิมาดิ
เคลียร์คลิปเลนดักที
เรียบร้อยตัวหลุด เฮ้ย เอาหมดเลย โอ้ย โคตรแรงนะคอส ไม่ได้ป้อมเนี่ย ไปเล่นไป คือจบได้เลยนะเนี่ย ไปเล่นไป เฮ้ย จบได้เลยนะเนี่ย โอ้ แทงป้อม เฮ้ย จบเฉย เรียบร้อยนะทุกคน โอ้โห นึกว่าจะแพ้ นั่งเงียบมาทั้งเกม นี่ โอ้โห อุณหภูมิ 47.1 นะครับ
ได้เลย
เนี่ยดูดิ คือเฟรมเนี่ยนิ่งๆเลยนะครับ อัดหน้าจอด้วยนะอันนี้ ผมว่าโคตรโหดเลยนะ CPU Snapdragon 6 Gen 1 นะครับตัวนี้นะ ถึงมันจะเป็นเลข 6 เนี่ย ผมว่ามันค่อนข้างที่จะแรงเลยนะครับ แต่ยังไม่ได้ลองเทสคะแนน AnTuTu นะว่ามันอยู่ประมาณไหนนะ เอ้า อันนี้หาย เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนล่ะ
เลือดของฉันเหลือน้อย
อืม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ โห หายเลย เรียบร้อยอย่างนี้เรียบร้อยไปหนึ่งอุ้ย ขวานโคตรใหญ่มาดิฟอร์เรนลำไปนี่โอ้โหฟอร์เรนไม่ไหวเราก็จะไม่ไหวโอ้โห มันเอาตาย มาครับมาดูความร้อนตาที่2ฟืบ ก็46นะครับผมคิดว่าความร้อนเนี่ยเฉลี่ยแล้วเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ46 47นะถือว่าร้อนไหมในอุณหภูมินี้มันก็ร้อนนะครับแต่ว่าเวลาที่เราจับแล้วเนี่ยผมว่ามันไม่ค่อยร้อนนะ เรียบร้อยไปหนึ่ง ผมว่านาคอสแพทนี้น่าจะได้บัฟมานะครับ ปุ๊บปุ๊บ นี่
Nice assist. โจมตี
อุ้ยไปแล้วโอ้ไม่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 เอื้อตาย
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที
โอ้ยตาย
โจมตี พุ่มไม้ด้วยตีมี
อุ้ยนี่เมื่อกี้มีเฟรมลดด้วยนะครับ รู้สึกได้ ลดไม่เยอะนะครับเมื่อกี้ ลดมาแบบแวบหนึ่งนะ65นะครับ อันนี้คือเล่นตาที่2นะแต่โดยรวมเนี่ยเล่นมาได้ดีเลยนะครับเมื่อกี้เพิ่งมีอาการเฟรมลดนะ
ฝากดูบัฟแดงให้
น่าจะเป็นเรื่องของความร้อนนะครับถ้าไม่อัดหน้าจอเนี่ยผมว่าเล่นได้แบบลื่นๆเลย นี่ไงหลบกระสุน เฮ้ยนี่ไงตายไปแล้ว <laughs> หลบกระสุน
Has been destroyed. Enemy has been defeated. Enemy bloodbath. I has been defeated. An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
กลับไปกันบ้านก่อน ฝากดูแลป้อมด้วย รวมตัว
Shut down. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
ขอโทษด้วยบ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy. You have defeated an enemy.
โอเคครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะ เล่นไป 2 ตานะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด ปึ๊บ 36 นาทีนะทุกคน อุณหภูมิเนี่ยก็แช่ 46 47 องศาเลย ถือว่าร้อนไหมก็ถือว่าร้อนนะครับ ในระดับนี้นะ ใน CPU ประมาณนี้ แล้วก็ที่มันร้อนเนี่ย น่าจะเป็นเพราะว่าเราอัดหน้าจอไปด้วยนะครับ มาดู FPS กันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ฟึบ FPS นะครับ เล่นไปทั้งหมดกี่นาที เล่นไปทั้งหมด 36 นาทีเหมือนกัน ฟึบ เข้ามาดู ดูกราฟนะครับ โคตรนิ่งนะ frame rate ก็เฉลี่ยนะครับ 57 เฟรม เนี่ย นิ่งแบบตรงๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของ feeling การ touch อะไรเนี่ย มันก็จะมีแบบติดๆขัดๆบ้างนะครับ เล็กน้อยนะ ส่วนเรื่อง frame rate เนี่ยก็นิ่งๆ สบายๆ อัดหน้าจอไปด้วย ปรับสุดเกม ROV ในงบ rate ราคา 6,000 กลางๆ 7,000 ต้นๆ ถือว่าผ่านเลยนะครับ เครื่องนี้กับ iQOO Z9x ตัวนี้นะครับ ใครอยากสั่งซื้อ เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเหมือนเดิม สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ